ท่านผู้ชมครับตำรวจมีการบุกไปจับมือผสมสูตรยาดองมรณะนะครับหลังจากที่ผู้ต้องหานั้นหลบหนีไปกบดานในป่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าตัวยังคงปฏิเสธนะครับบอกว่าคิดสูตรเองมนุษย์สามารถกินได้ครับ เจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ครับลงพื้นที่ไปติดตามจับกลุ่มตัวนายสุรชัยอายุ สี่สิบสาม ปี และนายสุรศักดิ์อายุ สี่สิบหก ปี ทั้งสองคนนี้ถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ร่วมกันปลอมปนอาหาร ยา หรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นใด เพื่อบุคคลอื่นเสพหรือใช้ และการปลอมปนนั้นน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพ หรือจำหน่าย หรือเสนอขายสิ่งเช่นว่านั้น เพื่อบุคคลอื่นเสพใช้จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส และเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และร่วมกันผลิตและจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต ไปจับกุมตัวได้ที่บ้านไม่มีเลขที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่สิบ ตำบลบ่อตาโล่ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากกรณีเหตุสลดคลัสเตอร์ยาดองมรณะที่มีผู้ทยอยเสียชีวิตจากการดื่มยาดองที่มีการเปิดขายในร้านแห่งหนึ่ง ในพื้นที่มีนบุรีกรุงเทพ ล่าสุดก็เสียชีวิตไปแล้วถึง หก ราย โดยสำหรับผลการตรวจสอบเบื้องต้นในทางวิทยาศาสตร์ของกรมสรรพสามิตก็พบว่าสุราที่นำมาใช้นั้นมีสารเมทานอลและสารไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เจือปนอยู่ หลังจากที่ศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองรายหลบหนีไปกบดานที่อยุธยาตำรวจได้รับเบาะแสจากชาวบ้านครับนำมาสู่การจับกุมในที่สุด ในชั้นจับกุมนี้ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอ้างบอกว่า วัตถุดิบที่จำหน่ายให้กับ คนที่อ้างชื่อว่าเจ๊ปูเนี่ยมาจากเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผสมกับน้ำดื่มในอัตราส่วนเฉพาะที่ผู้ต้องหาคือตัวเขาเนี่ยคิดค้นสูตรขึ้นมาเอง แล้วยืนยันว่าคุณภาพของเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกินได้มันอยู่ในเกรดของการประกอบอาหารอยู่แล้ว แล้วทั้งสองพี่น้องตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องการกระทำอะไรของเจ๊ปู ทั้งสองคนเป็นเพียงคนผลิตวัตถุดิบ แล้วเอาไปขายให้เจ๊ปูเท่านั้น ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ หลังจากนี้ก็จะได้มีการขยายผลตรวจสอบเรื่องนี้โดยละเอียดต่อไปนะครับ